ไงนักร้องบ้านนอก เฮ้ย โทษที มาทำอะไรในกรุงเทพเนี่ย
พี่เดชมาร้องเพลงหรอ
พอดีพี่มาออกรายการทีวีอ่ะ ตอนนี้กำลังดังเลย มีแต่คนอยากเจอมีแต่คนอยากถ่ายรูปทั้งนั้นเลยอ่ะอืม
โหตอนนี้ดังเลยเหรอ
อืม
ดังมากปะ
อืม
ไหนอะ ไม่มีใครรู้จักเลย
แต่พี่เดชดังในโซเชียลจริงๆนะ
นี่ เธอดูมันเหรอ ฉันห้ามให้เธอดูมันแล้วไม่ใช่เหรอทำไมยังดูมันอีกอะ
เออขอตัวก่อนนะ
<laughs> มาคนเดียวนี่เป็นพวกชอบหิวแสงหรือว่าไม่มีใครเอากันแน่วะ
ฮัลโหล มาแล้วค่ะ รอนานไหมคะเดชนะ อุ่น อ๋อ พอดีฉันมากับเดชเขาน่ะทำไม มีเรื่องอะไรกันเหรอ อ๋อ งง งงเป็นไก่ตาแตกกันเลยเหรอจ๊ะ คือ ฉันกับเดชชนะ เราเป็นแฟนกัน
ฮะ
ไม่จริงอ่ะ
เรื่องอะไรฉันต้องโกหกเธอด้วยล่ะ
สเปคของนาลีเนี่ย ไม่ใช่แบบนี้อ่ะพี่รู้ดี
อย่ามาทำเป็นรู้ดีหน่อยเลย ฉันจะคบใครเนี่ย ฉันต้องรู้จักเขาให้ดีก่อน มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะ ที่ฉันโง่ใฝ่ต่ำไปคบกับผู้ชายเลวๆ จนฉันเกือบจะเอาตัวไม่รอดอ่ะ
ที่เธอว่าใคร
ใครอยากรับก็รับไปสิ เอ๊ะ ว่าไปแล้วเนี่ย เขาสองคนก็ดูเข้ากันดีนะคะ เหมือน ผีเน่ากับโลงผุ เหมือนขยะเปียกกับขยะแห้งอะไรเฮ้ยที่รักที่รักได้กลิ่นขยะไหมอะ
ใช่ใช่ใช่
เลิกกันไปแล้วเนี่ย หาใหม่ได้ดีแค่นี้เองเหรอ ไม่มีทางอ่ะที่จะมาคบกับไอ้นักร้องบ้านนอกอย่างเงี้ย
ที่รัก
อ่ะฮะ
คุณจะพานารีไปทานข้าวใช่ไหมคะ
ใช่จะพาไปทานข้าวอืม
ร้านไหนนะคะ
เออเป็นร้านดังของที่นี่เลยอ่ะโอมากาเสะ Chef's Table อ่ะอืม
รู้ใจจังเลยน่ารักจังเลยอ่ะ
อย่าไปยุ่งกับเขา ไปกันเถอะค่ะพี่ฉันหิวแล้ว
คนดังต้องกินอะไรแพงๆอ่ะอืม
คู่รักนกกระยางหรือว่าหลุดมาจากสวนสัตว์ ไปเถอะค่ะ ฉันขอขอขอโทษฉันลืมตัว
คุณลืมไปบ่อยไม่ต้องปล่อยก็ได้นะ
อืมพอเลย ฉันแค่เล่นแกล้งสองคนนั้นเฉยๆเถอะ
โหยเอาซะผมอึ้งไปเลยอ่ะ ดีนะผมตามน้ำทัน
ก็ ฉันเห็นคุณโดนดูถูกแล้วมันอดไม่ได้นี่
เราไม่เป็นแฟนแกล้งๆกันแบบเมื่อกี้อีกแล้วได้ไหม เป็นแฟนกับผมนะ